สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพวันนี้เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทราบกันเบื้องต้นไปแล้วว่า การปลูกพืชปลูกเมล็ดพันธุ์นะคะ เขาก็จะมีวิธีการต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูก การใช้อุปกรณ์ การกำจัดวัชพืชต่างๆ หรือศัตรูพืชต่างๆ รวมไปถึงวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ ในส่วนของวันนี้การใส่ปุ๋ยมีวิธีการอย่างไร ให้เด็กๆดูเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากในหนังสือหน้า 62 นะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะ การใส่ปุ๋ยก็เป็นการให้สารอาหารแก่ต้นพืชนะคะ เพิ่มเติมจากการที่ได้รับจากดินนะคะ โดยปุ๋ยที่เลือกใช้นั้นก็ควรเลือกปุ๋ยจากธรรมชาตินะคะ เช่น ปุ๋ยจากมูลสัตว์ ปุ๋ยจากการหมักจากพืชนะคะ หรือปุ๋ยพวกปุ๋ยชีวภาพ หรือปุ๋ยที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ และไม่เป็นสารตกค้าง หรือเป็นสารอันตรายในดิน แล้วก็ไม่ทำให้ดินเสียและช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ปุ๋ยคอกนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยจากมูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสุกร หมูนั่นเอง ไก่ โค กระบือ ควาย อะไรแบบนี้นะคะ ปุ๋ยหมักนะคะ ก็จะเป็นหมักจากซากพืชซากสัตว์ ขยะมูลฝอย หรือว่าอะไรที่เป็นพวกขยะนะคะ สามารถนำไปหมักได้แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักนะคะ อันนี้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยจากชีวภาพนะคะ ซึ่งปุ๋ยที่ได้รับจากการย่อยจากเศษวัสดุที่เหลือใช้นะคะ ซากพืชซากสัตว์นั่นเอง แล้วก็นำไปหมักนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยก็จะมี 1 ส้อมปลูก 2 ส้อมพรวน 3 ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะคะ วิธีการขั้นตอนในการใส่ปุ๋ยนะคะ 1 ก็จะเอาปุ๋ยนั้นนะคะ ใส่ช้อนปลูกนะคะ ตักโรยลงไปในดินต้นกล้าให้ทั่วหรือแปลงเพาะปลูกนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้ง ถ้าเป็นปุ๋ยชีวภาพให้นำไปผสมกับน้ำตามฉลากหรือวิธีการอยู่ข้างขวด แล้วก็รดน้ำด้วยสายบัวรดน้ำนะคะ 2. ใช้ส้อมพรวนนะคะ พรวนดินกบปุ๋ยให้ทั่วในแปลงปลูกเลย เมื่อนำปุ๋ยใส่ลงไปแล้ว เราก็ต้องกบดินมันด้วยนะคะ การใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะคะ ควรใส่รอบๆต้นกล้านะคะ ไม่ควรใส่ให้ถูกต้นกล้าโดยตรงนะคะ เพราะอาจจะทำให้ ต้นกล้าเรานั้นเฉาตายได้เนื่องจากปุ๋ยมีความเข้มข้นมากนั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเอาสมุดขึ้นมาแล้วก็เขียนตอบคำถามตามที่คุณครู กำหนดให้นะคะ คำถามคุณครูมีอยู่ว่านะคะ การใส่ปุ๋ย แบบปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและพืชไม่เฉาตายมีวิธีการอย่างไรคำถามเพียง1ข้อเท่านั้นนะคะ ให้เด็กๆลองตอบคำถามให้คุณครูนะคะ จากนั้นเด็กๆสามารถวาดภาพระบายสีได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนค่ะสำหรับวันนี้ เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ